ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Elephant Studio ครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับมาพูดคุยจัดรายการเกี่ยวกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ครับในช่วงของ News Movie Talk นะครับวันนี้นะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ Sanook ครับบทความโดยคุณตั๋วร้อนป๊อปคอร์นชีสนะครับบทความนะครับก็พาดหัวเรื่องไว้ว่าปัญหาในกองถ่าย Blade เพราะเหล้ายาจึงทำให้ Wesley Snipes หมดอนาคต รู้ไหมว่าทีมงานหนัง Blade Trinity ในปี 2004 ครับสมควรได้เครดิตทีมงานยอดเยี่ยมมากๆครับที่ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อหนังออกมาได้ขนาดนี้ เพราะว่านะครับระหว่างการถ่ายทำเกิดปัญหาขึ้นมามากมายครับปัญหาใหญ่คงหนีไม่พ้นดาราใหญ่ในขณะนั้นอย่าง Wesley Snipes ที่พ่วงตำแหน่งโปรดิวเซอร์ของหนังด้วยครับปัญหานี้มันเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วนะครับด้วยความสำเร็จของหนังภาคแรกทำให้อีโก้ของ Wesley Snipes พุ่งกระฉูดขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละภาคจะใช้ผู้กำกับไม่ซ้ำครับภาคแรกก็ Stephen Norrington นะครับภาค 2 เป็น Guillermo del Toro และพวกเขาไม่กลับมาสานต่อเพราะว่ามีเรื่องราวกับดารานำนั่นเองครับเมื่อผู้กำกับนะครับผู้กำกับเก่าเนี่ยไม่ยอมกลับมาครับหวยจึงตกอยู่ที่ David S. Goyer ครับมือเขียนบทที่ปั้นโปรเจกต์นี้มากับมือครับเขาจึงต้องรับหน้าที่กำกับเองทั้งที่เคยกำกับหนังเล็กๆมาเรื่องเดียวครับอย่าง Zig Zag ในปี 2002 ครับซึ่งมี Wesley Snipes ผู้ร่วมแสดงด้วยนะครับทำให้เขาสนิทสนมกันนะครับและก็ David S. Goyer นะครับเล็งเห็นว่า Wesley Snipes คือ Blade ในอุดมคติครับหากว่ามันถูกสร้างเป็นหนังนะครับ Wesley Snipes ก็เอาด้วยครับแล้วก็ควบตำแหน่งโปรดิวเซอร์ร่วมในส่วนนี้ครับแต่เมื่ออีโก้เกิดขึ้นครับมันย่อมมาพร้อมกับความแตกหักครับ David S. Goyer ก็ทัดทานไม่อยู่ครับปัญหามันมาระเบิดเอาตอนในภาค 3 ครับกับ Blade Trinity เมื่อทีมงานใส่บทบาทของ Ryan Reynolds และก็ Jessica Biel เข้ามาเสริมจากปากคำของ Patton Oswalt นะครับหนึ่งในนักแสดงเขาเล่าให้สื่ออย่าง The AV Club ฟังว่า เขาไม่ยอมออกจากรถเทรลเลอร์และจะสูบกัญชาทั้งวันแล้ววันหนึ่งผมก็จำได้ในกองถ่ายพวกเขาปล่อยให้ทุกคนเลือกเสื้อผ้าของตัวเองมีนักแสดงผิวดำคนหนึ่งสวมเสื้อตัวนี้ที่มีคำว่า Garbage แปลว่าขยะนะครับและ Wesley Snipes ลงมาที่กองถ่ายซึ่งเขาจะถ่ายแค่ฉากโคลสอัพใบหน้าเท่านั้นส่วนฉากอื่นๆเช่นฉากต่อสู้เล่นโดยสแตนอินของเขา ผมถ่ายฉากเดียวกับเขาแต่เขาเข้ามาแล้วพูดว่าในหนังมีผู้ชายผิวสีอีกคนเดียวและคุณให้เขาใส่เสื้อที่เขียนว่าขยะเนี่ยนะให้พวกเหยียดผิวและเขาก็พยายามจะบีบคอผู้กำกับ David S. Goyer นั่นคือความตึงเครียดที่เริ่มปะทุขึ้นครับอันที่จริงสิ่งที่ Wesley Snipes พูดก็ถูกนะครับแต่หลายๆคนหลายๆฝ่ายลงความเห็นกันว่าไม่ใช่แค่เท่านั้นที่เป็นปัญหาครับเพราะว่า Wesley Snipes ไม่สื่อสารกับ David S. Goyer เขาทำแค่เพียงสื่อสารผ่านกระดาษแปะครับโดยเขาจะเขียนทุกๆอย่างลงบนกระดาษและแปะให้ทุกคนอ่านกระดาษทุกๆใบจะมีคำว่า Blade กำกับใต้ข้อความแสดงถึงความเป็นขาใหญ่ที่สุดในกองครับ แล้วเขาก็เอาแต่ดื่มเหล้าพีกัญชา มีอย่างอื่นด้วยไหมอันนี้ต้องไปสืบเอาเองนะครับ และเขาเมามาเข้าฉากเสมอๆเริ่มพูดจาไม่ดีต่อทีมงาน และนักแสดงคนอื่นๆ Ryan Reynolds เองก็โดนไปเต็มๆ ถึงขนาดมีปากเสียงกระทบกระทั่งแล้วลงเอยด้วยการที่ Ryan Reynolds ถูกตบเข้าที่ใบหน้าแล้วด่าว่าหุบปากไปซะไอ้หนู ถ้านายไม่อยากตาย ในเวลานั้น Ryan Reynolds เป็นดาราเบอร์เล็กกว่านะครับ แต่ก็ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมฉากกับ Wesley Snipes นะครับ โดยในฉากที่ Ryan Reynolds พ่นบทพูดไฟแลบนั้นได้ เพราะไม่ได้ร่วมฉากโดยตรงกับ Wesley Snipes บรรยากาศในกองถ่ายทำให้ทั้ง Ryan Reynolds และ David S. Goyer เห็นพ้องต้องกันว่ามันคือประสบการณ์การทำงานที่เลวร้ายที่สุดที่เคยทำมานะครับ ในรายของ Jessica Biel เองก็ไม่รอด ข่าวว่าเธอถูก Wesley Snipes ลวนลามในกองถ่ายจน Wesley Snipes ต้องออกมาขอโทษที่ทำไปเพราะว่าเมาครับ และในรายของนักมวยปล้ำอย่าง Triple H เองก็โดนเล่นนอกคิวจนบาดเจ็บที่หลัง และเมื่อทีมงานหาสตันท์แมนมาแสดงแทนครับ Wesley Snipes ก็เล่นเอาจริงจนสตันท์คนนั้นได้ไปนอนหยอดน้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะครับ มีความโกลาหลมากมายเกิดขึ้นในกองถ่าย Blade Trinity นะครับ แต่หนังก็ถ่ายทำและตัดต่อออกมาได้เท่าที่จะทำให้มันออกมาได้ดีครับ หนังได้รับความวิจารณ์ในแง่ลบ แต่ก็ทำอะไรได้เอาตัวรอดไปได้ครับ และไม่มีใครกล้าที่จะทำงานร่วมกับดาราอย่าง Wesley Snipes อีกเลยครับ หลังจากนั้นเขานะครับก็ถูกวงการหันหลังให้ แล้วไปหากินกับหนังเกรดรองอย่างที่เห็นครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารวงการภาพยนตร์ในส่วนของฮอลลีวูดด้วยละกันครับ ยังไงเดี๋ยวทางช่อง Elephant Studio นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารวงการภาพยนตร์มาให้ได้ติดตามแล้วกันครับ โดยผมโดนัทนะครับก็ทำหน้าที่ในส่วนของช่วงรายการ News Movie Talk แล้วกันนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ